รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
ค่ะต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้ความงดงามทางศิลปะค่ะ อยู่กับเราสองคนโมค่ะ
มีนค่ะ และวันนี้นะคะเราสองคนจะพาคุณผู้ชมไปชมงานศิลป์ของสยามอย่างมีสไตล์กับรายการสยามศิลป์ค่ะ
สยามศิลป์ค่ะ
วันนี้เรามีเรื่องเกี่ยวกับอะไรมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันคะน้องโม
วันนี้นะคะพี่มีนเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปร่วมกันจีบสาว
ค่ะ
ซึ่งก็คือการแสดงของพาลีเกี้ยวนางดารานั่นเองค่ะ
แต่ก่อนเราจะไปชมการแสดงอันสวยงามนี้นะคะ เราจะไปรับฟังความรู้เกี่ยวกับชุดการแสดงนี้นะคะ กับอาจารย์วิโรจน์อยู่สวัสดิ์กันก่อนค่ะ
ขอบคุณน้องโมกับน้องมีนเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเรามีชุดการแสดงที่น่าสนใจมากๆ ก็จะเป็นเรื่องความ ที่หนุ่มเกี้ยวสาวนะคะ ก็คือพาลีเกี้ยวนางดารานั่นเอง ชุดการแสดงนี้นะคะ เราก็มีผู้รู้ที่จะมาพูดคุยถึงเรื่องของความเป็นมาและเนื้อหาอัตลักษณ์ต่างๆของชุดการแสดงนี้ด้วยนะคะ ท่านอาจารย์วิโรจน์อยู่สวัสดิ์สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ พาลีเกี้ยวนางดารา นางดารานี่เป็นใครคะ พาลีพอทราบ
นางดาราเนี่ยเป็นนางฟ้าอยู่บนฟ้าเพราะว่าพระอิศวรนั้นประทานมาให้แก่
ค่ะ ค่ะ
พาลีนั้นนำไปให้แก่สุครีพน้องชาย เพราะน้องชายนั้นทำความดีไว้กุสามารถ
อืม
คืนเขาสุเมนให้เอนลงซึ่งโดนยักษ์ตนหนึ่งเอาถอดสังวานเกลี้ยงเพราะตกใจ
ค่ะ อืม
สยุมภูคือตุ๊กแก่ร้องจะขึ้นไปเฝ้าแล้วก็ตกใจโมโห
ค่ะ
ก็เลยเกลี้ยงนั้นพอหลักจากตั้งเรียบร้อยแล้วพระอิศวรก็เห็นมีความดีเขาเผอิญพาลีจะขึ้นไปเฝ้าพอดีก็เลยงั้นก็ฝากใส่พระอบมา
ให้รางวัล อืม
พระอบมาให้นางให้สุพาลีมาฝากแก่สุครีพ
ให้สุครีพ
น้องชาย
ค่ะ
อันพาลีนั้นตัวจริงๆแล้วก็คือพญากากาศ พญากากาศคือฉายาที่พระอิศวรประทานมาให้
ค่ะ
ตามชื่อแล้วจึงว่าพาลีนั้นเก่งกาจมาก
ค่ะ
สามารถไม่มีใครสู้พาลีได้แม้แต่ทศกัณฐ์
อืม
พาลีลบกันเมื่อไหร่ก็พลังจะลดมาครึ่งหนึ่ง
อืม
ฉะนั้นแต่เสียดายว่าพาลีนั้น ไม่อยู่ ตามท้องเรื่องก็ไม่ทราบว่าผู้ประพันธ์ก็ต้องการให้ยกคือหนุมานขึ้นมา
ค่ะ
เด่นกว่าก็เลยต้องกำจัดพาลี เมื่อในตอนพาลีสอนน้อง
อืม
อันนี้ต้องพูดอีกที
เขาเป็นพี่น้องกันหรือเปล่าคะ
เป็น พี่น้องกันเลยเป็นพี่น้องพ่อเพียงแต่แม่เนี่ยชื่อนางการอัตนาแต่พ่อพระสุครีพ
ค่ะ เป็นพระอาทิตย์
คือพระอาทิตย์
ค่ะ
พาลีคือลูกพระอินทร์ จึงกายสีเขียว
อืม ค่ะ
นะครับเนื้อฝากมาแล้วพอมาถึงลำหลัก พระอิศวรเนี่ยพระอิพันนารายณ์ท้วงแล้ว
ค่ะ
นะว่าอย่าเปิดนะ
อย่าฝากเลยอ๋ออย่าเปิด
อย่าผิดสัญญานะ
ค่ะ
สัญญาตายด้วยสอน พระนารายณ์
อืม
คือสอนพระรามต้องตายด้วยสอนพระราม
ค่ะ
พระรามก็คือพระนารายณ์แต่ว่า
ค่ะ
ความก็อยากรู้
อืมยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุอะแหละ
พวก สทรอยากรู้ทุกเรื่อง
ค่ะสทรทันสมัย
ก็เลยเปิดพอเปิดก็สวยก็หลง ก็เลยเกี้ยวลักษณะการเกี้ยวของลิงในตอนนี้ของพวกผมเรียกว่าเป็นการยืนเกี้ยวส่วนใหญ่นั้นมักจะนั่งเกี้ยว
ค่ะ ค่ะ อืม อือฮึ
นั่งเกี้ยวจะโลมจะอะไรก็ตามจะนั่งเกี้ยวจะเชยจะมือสองมืออะไรตาม
ค่ะ อืม
แล้วก็มีลักษณะของการสมมติว่า มีการเล้าโลมหกหลังจากที่เกี้ยวเรียบร้อยก็ขึ้นเตียงแล้วได้เสียแล้วกันว่าไปถ้าโลมลิงเขาเป็นลิงยอด
ค่ะ
ฉะนั้นลักษณะการเกี้ยวของลิงยอดนั้นจะไม่มีการหกกระเมนการม้วนหลังเหมือนลิงโลนคือกลิ้งออกจากเตียงนอนหงายเล่นคางนางนี่ฉะนั้นจะมีความต่าง
ค่ะ อืม
จากการเกี้ยวของตัวลิงโดยเฉพาะตัวหนุมานครับ
ค่ะ อืมแล้วอย่างนี้ไม่มีเรื่องเหรอคะท่านอาจารย์เพราะว่าเป็นของขวัญของสุครีพอะ
ก็มีเรื่องฮะมันต่อเนี่ยมันต้องไปเล่นไปถึงพอหลังจากได้นางสีดา
มันยาวจากนี้
นางดาราก็ท้วงแล้วแต่ว่าเขาบอกว่า
ค่ะ
เขา ก็จะได้เป็นของเขาครับ
มันสวยอะ เพราะว่าเขาถือมา
เนี่ยก็รักโลภโกรธหลง
ค่ะ
ฉะนั้นจึงบอกว่า พาลีนั้นเสียสัตว์ เพราะสตรี
ค่ะ
แค่นี้แล้วต่อมามันก็ลามไปถึงตอนพาลีสอนน้องหลังจากที่พระอทุคีบรู้ว่าเนี่ยโดนพี่ชายหักหลังนะทรยศก็เลยก็จัดการไป
อืม ค่ะ
ก็ไปฟ้องพระรามตอนนั้นพระรามลงมา
อืม
พระนารายณ์ลงมาเป็นพระรามแล้ว
ค่ะ
ก็ให้พระรามก็เลยงั้นไปสู้กันเองแล้วเดี๋ยวจะแผงศรไป
อื
แต่ว่าความเก่งของพาลีนั้นเขาคว้าศรไม่ได้
ม ค่ะ อืม
พอสอนได้ก็รู้ พระรามก็บอกเนี่ยแกเสียสัตว์เองนะฉันไม่ได้ทำแกฆ่าแกนะแกเสียสัตว์ด้วยเพราะมึงแกต้องตายด้วยศร
อืม
ของพระนารายณ์
แต่คว้าไว้ได้
คว้าไว้ได้แต่ว่าก็ตายครับเพราะว่าตัวเองเสียสัตว์แล้วไม่ก่อนสอนไอ้ก่อนตายเขามีบทสอน
อืม อืมสอนน้อง
สอนน้องคือสุครี
ค่ะ
บทคือกินการกินใจคือเหมือนกันทำราชการยังไงยังไงจงรักภักดีอะไรอย่างจะอยู่ใน
อา อืม
ราชคือคล้ายๆบทราชสวัสดิ์ของที่ในราชการปัจจุบันนี้
อืมก็คือพอจะตายแล้วเนี่ยก็มีความรู้สึกสำนึกอะไรต่างๆแล้วก็เลยสอนไม่ทันแล้ว
ครับ ก็ไม่ทันแล้วเพราะมันเสียสัตว์ไปแล้ว
เสียสัตย์ไปแล้วนะคะก็บางทีเนี่ยมันก็สายเกินไปกว่าจะคิดขึ้นมาได้อันนี้เป็นบทเรียนได้เหมือนกันนะคะอาจารย์
ครับ แน่นอนฮะ อันนี้เนี่ยเป็นเหมาะมากเลยครับเหมาะบอกได้เลยสามารถบรรรูปแบบของการซื่อสัตย์สุจริตความจงรักภักดี
ค่ะ
ทำตัวยังไงให้เหมาะสมเมื่อเข้าเฝ้านาย
อืม ค่ะ
ไม่เย่อหยิ่ง ไม่จองหองไม่อวดแต่งกายอวดนาย
อืม
นะแล้วทำงานยังไงไม่เช้าชามเย็น
อาสอนเหมือนสอนเป็นอะไรนะเป็นกิจที่ดีของข้าราชการเลย
ชาม ตั้งใจจงรักภักดี ครับ ครับครับนั่นแหละฮะเป็นนั่นเลยมึงเฉยบทตอนนี้ถึงบอกว่า ถามว่ายากไหม
ค่ะ
ในส่วนพวกผมเนี่ยถ้าว่าไม่จำเนื้อเนี่ยมันจำไม่ได้
อืมแต่มันใช้บท
มันจำไม่ได้แล้วก็การเข้าหานาง
ค่ะ
ซ้ายขวา มองทางซ้ายทำบททางขวามองทางขวาบททางซ้ายอะไรเมื่อความเหมาะสมแล้วก็ลีลา
ค่ะ
ได้อารมณ์การ กุ้มกลิ่มการเจ้าชู้อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อืม
เพราะว่า
ที่ ค่ะ
การลีลาอันเนี้ย โดยเฉพาะ ตัวแสดงของตัวเนี้ย
ค่ะ
แต่คุณอย่างผมเนี่ยมันไม่ได้ไม่ให้เพราะลิงเนี่ยคือลิงยอดเขาเรียกลิงยอดมีถ้าลิงตัวไหนที่ใส่มงกุฎเขาเรียกลิงยอด
ค่ะ มีชฎา ค่ะ ค่ะ
นั้นลักษณะของโครงสร้างที่คนที่จะเล่นนะคือตัวสูงโปร่งอย่างเนี้ยอย่างโครงเนี้ยแล้วก็คอต้องชัด
ค่ะ
อย่างผมเนี่ยคอสั้นใส่ไปแล้วปิดหมดเลยมันก็ไม่ใช่แล้วก็
อืม อื มอืม
ลีลาสำคัญ มาด พาลีนั้นคือกษัตริย์ เจ้าเมืองขีดขิน
ค่ะ
ฉะนั้นทรงหรือลักษณะการเกี้ยวก็ดีการเดินการตีบทอะไรครับต้องเหมาะกับความเป็นกษัตริย์เรียกว่าลิงกษัตริย์
อืม ค่ะ
ไม่ชงชางไม่ลุกลี้ลุกลน
อืม
ต้องมีความสุขุม
ต้องมีมาดนิดหนึ่ง
ครับเหมือนตั้งตุกกี้ตั้งพาลีฮะ
ค่ะ
ก็ถือเป็นลิงผู้ใหญ่ครับ
อืมทีนี้จุดเด่นของตอนนี้เนี่ยน่าจะเป็นช่วงการเกี้ยวพาราสี
การเกี้ยวครับการเกี้ยวแล้วก็การใช้คำ ทำยังไงให้ดูเจ้าชู้
ค่ะ
ทำไงให้ดูกุ้มกลิ่ม แต่
ตรงนี้เราใช้เสียงพากย์ใช่ไหมคะอาจารย์
ไม่ใช่ร้องฮะใช้ร้อง
ร้อง เป็นคนร้อง
มีนักร้องร้อง
อ๋อค่ะ
และก็มีภาค
ค่ะ
สลับกันอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
คือสร้างชื่อเสียงมากเมื่อข่าวที่เล่นพาลีสอนน้องที่โรงละครแห่งชาติเขาเรียกโขนชุดเงินล้าน
ค่ะ อืม
เป็นครั้งแรกที่ สามารถสร้างรายได้ก็คือมากเลยโขน
อืม
เงินล้าน
โอ้โฮ
คือชุดพาลีสอนน้องทำบทโดยครูเสรีหวังในธรรม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมที่อยากจะรับชมนะคะก็อาจจะไปหาชมได้นะคะเดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าเทคโนโลยีไปไกลมากเราอาจจะมีอยู่ในยูทูบ
ครับ เราอาจจะได้เร็วได้ชมเร็วๆนี้แต่ผมไม่แน่ใจว่าเล่นตอนตรงไหนครับครับ
ยัง อุบไว้ก่อนแล้วกัน อุบไว้ก่อนแล้วถ้าเกิดว่ามีข้อมูลที่ชัดเจนเมื่อไหร่นะคะอาจจะขอข้อมูลจากทางท่านอาจารย์อีกสักครั้งหนึ่งนะคะ
ครับผม ครับ ได้ครับยินดีครับผม
ทีนี้ สุดท้ายเลยค่ะอาจารย์อยากจะให้ <coughs> อาจารย์ช่วยพูดถึงเด็กๆเยาวชนที่อยากจะเรียนโขนเขาจะต้องเริ่มต้นยังไงคะอาจารย์
เริ่มด้วยใจก่อนฮะใจรักก็ป่ะ
ค่ะ
แล้วใจรัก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 ตัวไหนให้แน่มั่นคง อย่าเดี๋ยวชอบยักษ์ พออีกวันชอบลิง
ค่ะ
อีกวันวันรุ่งขึ้นไปชอบตัวพระอะไรเงี้ยแล้วไม่ใช่แล้วคือต้องให้กำหนดแน่นอนเพราะว่าเหลี่ยมแต่ละเหลี่ยมของตัวละครโขนแต่ละตัวไม่เหมือนกัน
อืม ค่ะ
มันไม่เหมือนกันเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเป็ด
อืม
ว่ายน้ำก็ได้
บินก็ได้แต่ไม่ได้ดีสักอย่าง
บินก็ได้มัน เลยดูหาไม่ได้ สำคัญที่สุดใจรักก่อนครับ
ค่ะ
ใจรักแล้วก็อย่างหนึ่งการเรียนโขนต้องถือว่าเป็นการออกกำลังกายชนิดหนึ่งแต่อย่าโหม
อืมค่ะ ค่ะ
ทำตามรูปแบบของการฝึกฝนของโบราณจนถึงปัจจุบันตามจารีต
อืม
แล้วก็อย่างหนึ่งพอเรียนแล้วอย่านอกรีต
ค่ะ
อย่าเอาไปทำอุตริอย่างอื่นเพราะว่าโบราณนะก็ถือว่าการเรียนโขนมีครู
อืม ค่ะ
รักษาถ้าทำดีเขาก็ได้ดีแต่สำคัญที่สุดขอให้เขามีความตั้งใจและเป็นเด็กที่มี
อืม
จิตใจที่จะอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมและเป็นมรดกของชาติที่เรียกว่าได้เป็นโขนเป็นมรดกของโลกครับ
ค่ะสุดยอดเลยค่ะอาจารย์วันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์มากๆนะคะ
ครับผม ครับขอบคุณครับ ครับผม
น้องๆหรือเยาวชนนะคะที่สนใจในเรื่องของโขนแล้วก็อยากจะเรียนรู้เนี่ยที่หนึ่งเลยก็คืออาจารย์บอกแล้วว่าต้องมีใจแล้วต้องมีความรักในโขนและหาตัวเองให้เจอนะคะว่าตัวเองอยากเป็นอะไรค่ะ ช่วงนี้เราไปรับชมกันดีกว่าว่าในส่วนของพาลีเกี้ยวนางดารา น่าสนุกขนาดไหนไปชมกันค่ะ
ผิด พัก พักพอง เงยดังดวงจันทร์เอยผิดขนง ดังคันเอย ธนู สิน ผิดเนตรดังเนตร เอิงเอิงเอิง เอยมารึกคิน พิษ ทนเอิงเอยดังนินเอิงเอิงเอิง เอิง เอิง เรียบราย ผิดโอด โอดเอี่ยม เอิง ดังจะแย้มเอิง ผิดนาสิก นาสิกสแลมเอิง เชิด ชาย ผิด ปรางดังปรางเอิงเอิงเอิง เอยทองพรายพิษ กันเอิงเอยกันคลายเอิงเอิงเอิง เอิ เอิงเอิงเอิง บุตรสบา
ยิ่งคิด ยิ่งพิษ งอ ยสวัสดกลุ่ม เอยคลั่ง คลุม เอยคลุมความ เอิง เอยเสน่หา เอยลืมคิด คิดถึง เอิง เอย อนุชา เอยลืมสัต สัจจา เอิง เอยที่สา บาน
เจ้าเอ๋ย เอ๋ย เจ้าพี่ มาราศีเอ๋ย ยาวยอดเนอ มา ราศี ยาวยอดเนอ เอ๋ย สงสาร รักเอิง แสนสุด รักเอิง เอ๋ย ยิ่งชีวัน ยาวมานเอ๋ย จงได้ ยาว ม น จงได้ เอ่ย ปราณี
พระ เอ่ยพระองค์ พระจงโปรดเกล้าเกสี เกสี อะไร มาทำ ดัง นี้ ลวงคำพระสุลี บัญชา บัญชา พระจงคืนคิด ดู ก่อน อย่าวรแต่สม เสน่หา เสน่หา ตัวน้องเทวัน ประทานมา ให้สุครีบอนุชาดังวาที ให้สุครีบอนุชาดังวาที
แม่ยอดชีวัน ขวัญชีวี สีชีวิต แม่อย่าอิดเอื้อนเบือนบิด คิดหลีกหลบ อันพระอบนี้พี่รับมากับมือ ถึงหนักหนอ พี่ก็สู้ถือประคองอุ้ม ลำบากเหลือจนเหงื่อชุ่มเพราะอุ้มน้อง จนพาเจ้าเข้ามาถึงห้อง เห็นชะนี โฉมเฉลา เจ้าจะให้พี่สละลา โอ้น้ำใจ ช่างไม่เมตตาปราณีหนอ มาเถิดนะแม่อย่ารั้งรอให้นานเนิ่น เชิญแม่ร้อยช่าง ไปนั่งให้เพลินเพลินบนแท่นทอง กล่าวชะอ่อนก้อนตะกองแสนผิดสวาท ประคององค์อนงนาถขึ้นเชยชม ต่างแนบชิดสนิทสม พิรมยา
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการที่เราพาไปจีบสาวในวันนี้สนุกมากๆเลยนะคะพี่มีน
ใช่ค่ะ
และยังไงวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอขอบคุณสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์นะคะ คณะศิลปะศึกษานั่นเองค่ะ
และนอกจากนี้นะคะ เราก็ยังขอขอบคุณอาจารย์วิโรจน์อยู่สวัสดิ์ค่ะที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะ แต่น่าเสียดายมากๆค่ะน้องโมที่วันนี้นะคะ รายการของเราหมดเวลาลงแล้วค่ะ เราสองคนและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ